อ่ะครับก็ hello ด้วยเลยละกันนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยเลยละกันนะครับก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับนายนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map Arsenal นั่นเองนะครับเคนะก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map Arsenal นะครับอ่ากับอีเวนต์นะครับ Five Nights at Arsenal นั่นเองนะครับก็วันนี้ไม่ได้มาเดินยิงนะครับเคนะก็วันนี้เนี่ยนะครับก็เราก็จะมาเล่น Five Night at Arsenal นะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ก็ตอนนี้ผมถึงคืนสามแล้วนั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาเล่นคืนสามนะก็คลิป part ที่แล้วเนี่ยผมอ่าได้เล่นทางด้านของคืนสองไปนะครับเคนะแล้วถามว่า part หนึ่งอยู่ไหนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ย part หนึ่งผมเคยเล่นไปตอนในอ่าการ live stream แล้วนะครับเคนะก็เดี๋ยวผมจะถ้าใครที่ไม่รู้นะว่า live stream ไหนเดี๋ยวผมจะอ่าลิงก์ตัวไว้ทางขวาบนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะระบุเวลาไปด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากดูนะครับเคนะหรือไม่ก็ถ้าเอ่อเป็นไปได้เนี่ยผมอาจจะเอาเป็นแบบคลิปคลิปเต็มมาให้เลยนะครับสำหรับคืนที่หนึ่งนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่กับ map Arsenal นะครับเคนะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับกับคืนที่สามนั่นเองนะครับเคไปกันเลยครับ
อีสัตว์อาอาอาน่าสงสารจริงนะแล้วใกล้กันแม่ไอ้ อามาเจอกูแล้วตอนนี้กูเจอไม้สองแผ่นว้าว้าแล้วใกล้กันแม่ จีสัตว์อาอาอาน่าสงสารจริงนะแล้วใกล้กันแม่อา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 มาเจอกูแล้วตอนนี้กูเจอไม้สองแผ่นอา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 
เอาไม่ใช่นี้นะเอาใหม่ไหมนี่นะปุ่มนี้เลยนะ deploy นะครับส่วนสำหรับใครนะที่อยากจะรู้เรื่องเจ้าอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับคือถ้าอยากให้ผมลองทำเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์นี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับโอเคนะถ้าขอมาเดี๋ยวจะทำให้เลยแล้วกันนะก็คือเป็นการสรุปไปเลยนะครับโอเคนะไปไปกันเลยครับครับเราก็อ่ามาอยู่กันที่หน้าแจ้งเตือนเลยนะครับเคนะก็ผมเคยแปลไปแล้วนะแต่ผมแปลนานมากนะครับถ้าจะให้ผมลองสรุปคร่าวๆเนี่ยก็คือนะครับอีเวนต์นี้เนี่ยนะครับก็คือมันเต็มไปด้วยอ่าเสียงนะครับเสียงที่ดังนะครับแล้วก็ฉาก jump scare เนาะและก็อ่ามันมีทางด้านของไฟกระพริบฉากไฟกระพริบอะไรประมาณนี้นะครับเคนะครับก็คือแบบไฟกระพริบอะนะแบบอะไรนะตามดิสโก้อะนะครับครับแล้วก็เขาก็บอกมาด้วยนะว่าไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นยังไงนะโรคหัวใจนะครับแล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่ถูกกับเรื่องนี้นะครับก็คือรับไม่ได้อะนะครับกับเรื่องสยองขวัญนะครับเคียบก็ถ้าจะดำเนินการต่อเนี่ยนะครับก็คือ ก็คือเขาบอกว่าให้คุณทราบด้วยว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยนะครับเขาจะไม่รับผิดชอบนะถ้าอ่ามันมีเรื่องที่ทำให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพอะไรเนี่ยนะครับทางผู้พัฒนาไม่รับผิดชอบนะก็เขาก็ทิ้งท้ายมานะว่าเตือนคุณแล้วนะครับโอเคนะก็กดตรงขวามือเลยนะเล่นต่อตรงนี้ผมก็เคยอธิบายไปแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นการบอกระดับนะครับโอเคนะเพื่อไม่เป็นการรอช้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับอ่าตอนนี้ Objective ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนน่าจะเหมือนทุกคืนเลยนะ ผมว่านะ Collect Gas แล้วก็ Collect Tinder นะครับโอเคนะ ก็ไปเล่นกันเลยครับ มานะครับ
Oh, oh, Delinquent, I'm so glad you're back. Same story, different day. Um, it, I would be specifically careful now because I might have screwed something up. Um, whatever. You're reliable. Just um, if you're looking at anything on the ground and it doesn't look quite right, just leave it on the ground. You won't have much chances, if any, if you are being reckless. So, night three, baby. Let's go. Good luck.
อ่านะครับ คืนที่สามแล้วนะครับเคลียบมาเล่นกันเลยนะครับ เคเคเคผมผมคิดว่าผมเข้าตู้ก่อนนะ อ่า สวยงามครับ อ้าว ชิบหายเร็ว เคลียบทุกคนครับ เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวเตรียมใจเนาะ เปิดมาก็โดนแล้วนะครับ เคนะ เฮ้ย ไป ไปต่อกันเลยนะครับ เคมา เหนียวจริงแล้ว เทียบรีบเลยนะครับ ตู้ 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 เล่นแบบจริงจังกันเหมือนเคยนะครับ ก็เล่นเหมือนที่เคยเล่นนะครับ เคนะ อันนี้คือผมไม่ทราบนะว่าคืนสามเนี่ยจะมีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเนี่ยอัดต่อเนื่องเลยนะครับ ถ้าผม เอ่อ แบบว่าเผลอพูดคำหยาบอะไรออกไปเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ คือผมดูจาก ทรงแล้วนะ คือตอนที่ผมตัดคลิปเนี่ย อะไรเนี่ย คือผมดูแล้วว่า เออ คำหยาบมันก็แรงนะครับ โอเค ผมจะพยายามพูดสุภาพมากที่สุดนะครับ โอเคนะ ก็เริ่มชินกับฉากจัมป์สแกร์บ้างแล้วแหละนะครับ โอเค แม็กเลี้ยว ไม่ต้องรีบนะครับ คืนนี้เราไม่ต้องรีบนะ สบายๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่เต็มก่อนแล้วกันนะ อ่ะ ดูเหมือนว่าจะเต็มแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า โอเค คืนที่สามสบายๆนะครับ สบายๆเนาะ โอเค เชียเชียเชียตู้ล่ะ ตู้ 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 โอเคครับ คือมัน มัน มันก็ดูเหมือนคืนที่สองนะ โอ้ยเชี่ย เฮ้ย มันมาได้ไงอ่ะ อะไรวะ อีกแล้ว อีกแล้ว ลำบากแล้วทีนี้ มีตัวใหม่เข้ามาแล้ว โอเค ดูเหมือนว่าจะเป็น รอบนี้ตัวใหม่ที่เข้ามาน่าจะเป็นชายชุดแดงนะครับ เคเคเค แต่ผม เมื่อกี้ผมทำอะไรวะ มันเลย มันเลย jump scare อะ ผมทำอะไรวะ ผมเก็บ ผมจำได้ ผมเก็บ เอ่อ เป็นทางด้านของอะไรนะ น้ำมันใช่ไหม ผมเก็บน้ำมัน ทำไมวะ แล้วกูก็ตาย แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเล่นไปก่อนนะ นี่คือผมก็ยังงงๆอยู่เลยนะครับ อันนี้คือผมเล่นสดเลยนะ คือกูไม่ได้ไปศึกษาอะไรมาเลยนะ เคเคเค ไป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  let's go let's go let's go อ่า สบายสบายนะ สบายสบายนะ แต่ที่ที่ผมรู้สึกไม่สบายเลยเนี่ยก็คือไอ้ตัวใหม่เนี่ย ผมยังไม่รู้ ผมยังไม่รู้กลไกของมันเลยนะว่ามันจะหลอกเรายังไงนะครับ เอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แอบได้ไหมเนี่ย เฮ้ย แอบได้ สวยดิ สวยดีครับทุกคน สวยดี สวยดี โอเค สรุปว่าตัวนินจาเราไม่จำเป็นต้องแอบตู้ก็ได้ใช่ไหม โอเค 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 ผม ผมสรุปได้แล้ว <laughs> หรือว่ามันจะมาหลอกเราตอนเก็บของวะ แล้วมัน แล้วเราจะรู้ได้ไงวะว่า ว่าเราจะรู้ได้ไงวะว่าอันนั้นคือถ้าเราเก็บแล้วเราจะโดนหลอก หรือว่าผมต้องดูอีกทีวะ แต่ผมรู้สึกชินกับฉาก jump scare แล้วนะ ไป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  ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ ชิวๆก่อน เดี๋ยวเอาห้อง ห้องนี้ดีกว่าเนอะ มันมีอะไรนะ ก็มัน มัน มันไม่มีอะไรให้เราสังเกตเลยไม่ใช่เหรอ หรือว่าอันที่เราเก็บได้ อย่ามันมา ไหนกว่า เก็บก่อน เก็บก่อน โอเค สรุปแอบในห้องน้ำได้นะครับ ก็แอบก่อนนะ สวย ก็เก็บได้นี่ มันไม่เห็นมีอะไรน่าจับผิดเลยนี่ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวผมรีบไปเก็บกระสุนก่อนดีกว่านะ เราจะรู้ได้ไงว่าว่ามันเก็บได้หรือเก็บไม่ได้ อ่ะเคียบได้กระสุนมาแล้ว เนี่ย มันมีอะไรวะ อ๋อ อ๋อ มันจะมีแบบ มันจะมีแบบยังไงนะ มัน มันคืออะไรอ่ะ คุณผู้ชมเห็นไอ้นี้ไหม ไอ้สีดำๆเนี่ย นั่นแหละครับ นั่นแหละนะ ถ้ามันมีแสดงว่าเราเก็บไม่ได้ไหม อันนี้มีไหม ไม่มี อ่า เก็บได้ โอเค โอเค กูรู้แล้ว เชี่ย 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 เดี๋ยว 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 ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบ โอเค ผมรู้แล้วว่าไอ้ตัวแดงนั้นมันทำอะไรได้ โอเค ทีนี้มันก็ ง่ายแล้ว ง่ายแล้ว ผมว่าคงไม่ยากเลยแหละ โอเค คงไม่ยากแล้วนะ ถ้า โอเค โอเค เมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเห็นคล้ายๆเป็นแบบเอฟเฟกต์แบบเหมือนควันใช่ไหม ควันดำอ่ะ จะให้ผมเรียกว่าอะไรดีวะ มันคล้ายๆแบบเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เดี๋ยวผมขอให้เต็มก่อนแล้วกัน โอเค ไป ยาวๆครับ ยาวๆ โอเค มีเอฟเฟกต์ไหม อ่า มี ไม่เก็บ มีไหม ไม่เก็บ มีไหม อ่า เก็บได้ อ๋อ โอเค โอเค ฮะ เมื่อกี้มันมีควันเปล่าวะ เมื่อกี้มันมีควันเปล่าวะ เหมือนจะมีนะ แต่ทำไมผมเก็บได้วะ โอเคครับ เข้าตู้ก่อน เข้าตู้ มีไหม ไม่มี อ่ะ เก็บได้ What the fuck แล้วสรุปคือเมื่อกี้ถ้าผมจะไม่ผิดผมเก็บอันมีควัน แต่ทำไมผมไม่เป็นอะไร แต่พอผมมาเก็บอีกที ผมโดนจัมป์สแกร์ หรือว่าผมห้ามเก็บอันมีควันเด็ดขาด ก็คือถ้าเราเก็บครั้งหนึ่งเนี่ย คือมันจะให้โอกาสเราครั้งหนึ่งใช่ไหม โอเค ไปต่อ อันนี้คือผมก็เริ่มงงแล้วนะ ไม่มีใช่ไหมกูเก็บ อ่ะ ขึ้นละ นี่มาให้กูเล่นหรือมาไขปริศนาวะเนี่ย เอาอีนี่ให้เต็มก่อนเลยนะ โอเค ไอ้นี่มาอีกแล้ว ตู้ มีไหม ไม่มี อ่ะ กูเก็บ เคมางั้นกูหนี เดี๋ยววิ่งวิ่งเบลของเอ้ย มาได้ไงไอ้นี้ก็มาได้ไง ไม่มีกูเก็บ มีไหมอ่ะไม่มีกูก็เก็บ มีไม่เก็บ โอเค กลับไปปั่นไอ้นี้ต่อ มีควันก็มาเช็คแล้วนี่ เร็ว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  ไม่กูเล่นหรือไม่กูหรือไขปริศนาวะ อ๋ออีกแล้ว โอเคครับไปหาของกันยาวๆเลยนะไม่มีอากูเก็บ โอเคผมได้ยินเสียงมาจากทางขวา อ่ะไม่มีกูเก็บ มีปะวะอ่ะมีกูไม่เก็บ อ่ะแอบ let's go let's go อ่ะมีกูไม่เก็บ ไอ้นี้ไม่มีอ่ะกูเก็บ แล้ว โซนฝั่งฝั่งขวาเนี่ยผมไม่ได้ไอ้นี้เลยนะไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้เดินไปนะแต่ฝั่งซ้ายผมน่าจะเดินเช็คหมดแล้วนะ อีกแล้ว ห้องน้ำได้ป่ะอ่าได้โอเค ตรงนี้ผมน่าจะไอ้นี้หมดเลยไหมเคลียร์หมดแล้ว ก็ไม่น่าจะมีแล้วแหละ เอเดี๋ยวผมไปกด กดเอ่อ กดไอ้นี้ก่อน ไม่มีใช่ไหมโอ้ยเชี่ย มันมาแล้วไปไปไป ยังเหลือหกสิบยังไอ้นี้อยู่นะครับ โอเคมีควัน เมื่อกี้ไม่มีใช่ไหมวะถ้าจะไม่ผิดผมเก็บอันที่ไม่มีไหม นี่มีเปล่าวะ ดูยากจังวะเฮ้ย โลกแม่งอยู่ยาก มีปะมีโอ้โห มีไหม ไม่มีเอากูเก็บ เคลียร์ ไอ้นี้ละ ไม่มีเอากูเก็บโอเค ใกล้แล้วใกล้แล้ว เฮียมาทำเฮียอะไรตรงนี้ ไม่มีกูเก็บอ่าใกล้แล้วใกล้แล้วไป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 ไอ้เหี้ย โอเค ถ้ามีคำหยาบต้องขออภัยนะครับ โอเคมาต่อครับต่อ let's go let's go เหลือไม่กี่อย่างแล้วไม้อีกสองแผ่น ผมว่าโซนฝั่งขวานี่แหละฝั่งขวาผมน่าจะไม่ค่อยได้เช็คนะ แอบตู้นี้ก่อน โอเคตอนนี้ผม ไม่แน่ใจนะว่า ตอนนี้ไอตัวเดินอ่ะมันอยู่ฝั่งไหนนะแต่ผมจะพยายามรีบหาแล้วกัน แก๊สผมหาหมดแล้วโอเคที่เหลือก็แค่ไม้ ตามหาไม้ใช่ไหม ตามหาไม้แก๊สไม่ใช่ ผมต้องหาไม้ดิทำไมกูต้องหันไปหาแก๊สวะเฮ้ย แก๊สแก๊สแก๊สมีไหมมี ไม่มีอ่ะอีกสองแผ่น โอเคแอบแอบแอบ เร็ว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 อันนี้มีปะวะมีนี่ โซนฝั่งนี้ผมไอ้นี้แล้ว มีไหมไม่มี อันนี้ล่ะ มี ผมไม่ได้หาห้องไหนวะ ห้องน้ำ เดี๋ยวมาแวะกดก่อน อ้าวไอ้นี่มาแล้ว เก็บก่อนละกัน มีไหม ไม่มีกูเก็บ แก๊สหมดแล้วอ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ผมเก็บทำไมมันไม่ขึ้นวะ หรือว่า ของปลอมหรือเปล่าอุ้ยเหลือแผ่นเดียวแล้ว นิดเดียวแล้วนิดเดียวแล้ว อีกนิดเดียวนี่ล่ะมี แผ่นสุดท้ายอยู่ไหน อีสัตว์ ใคร ผมคิดว่าผมรีบไปกดก่อนแล้วกันไอ้นั่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร รีบกดก่อนแล้วกันนะ เกือบแล้วแผ่นสุดท้ายแล้วแผ่นสุดท้ายแล้วอีกนิดเดียวแล้ว เดี๋ยวผมมาแวะกดรัวๆเลย เดี๋ยวได้ตามหายาวๆเนี่ย เพราะว่าผมดูจากทรงแล้ว ตู้ตู้ตู้ ผมพลาดห้องไหนวะ ห้องนี้ไม่มีนะ มันอยู่ไหนนี่ มันอยู่ไหน อันนี้ก็มีแล้ว โอเคผมว่าโซนนี้ไม่น่ามีแล้วนะ น่าจะเป็นโซนฝั่งนู้นละมั้ง ใช่ไหมนะ ไม่รู้สิ ต้องไปดู อยู่ไหน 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 โอ้ มันมาอีกแล้ว อืม ไม้แผ่นสุดท้ายอยู่ไหนวะเฮ้ย
ไม่ใช่ที่ไหนบอกข้ามา
Right, party, party, and mental's taking this one away. Wicked.
ว้ายเหี้ยว่าอยู่ตามจุดเริ่มต้นนะ ถ้าอยู่จำจำตามจุดเริ่มต้นนะมึง ไอ้เหี้ย อ่าไม่ใช่เหี้ยมีควันไอ้สัตว์ อ้ามันอยู่ไหน เออมันอยู่ไหนวะ กูไม่อยากตายขี้เกียจเรื่องใหม่มันเหนื่อย มันอยู่ไหนวะ ใครก็ได้ครับบอกผมที กูจะได้กระจ่างไปเลย ไอ้นี่ก็มา จากทฤษฎี ถ้าเราเดินไปห้องไหนเราก็อยากกลับไปอีก โอเคจัดไปใช้ทฤษฎีนี่แหละ ตรงไหนไม่เจอก็อย่าเดินกลับไปอีก เพราะมันไม่ดี หรอ หรอ ว่าไม่
Fucking back.
ไม่มีอ่ะถ้าผมจะตาย เอ๊ะหรือว่าผมต้องไปเช็คอีกรอบวะเพราะห้องแถวนั้นมันก็พางงอยู่เหมือนกันนะ ผมอาจจะเดินผ่านโขผมอาจจะเผลอเผลอเดินผ่านมาเยอะแล้วก็ได้แต่ผมไม่เห็นเองคือกว่าจะโง่เองก็ได้เว้ย คนดู เพราะฉะนั้น ผมจะลองดูตามซอกตามมุม อ่า เจอแล้วไอ้เหี้ย สุดท้ายก็อยู่ที่ซอกหานั่น เคเคเคไปได้เวลาแล้วเอาจริงเกมมิ่งนะ ไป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  เอาให้เต็มเลย เอาให้เต็มเลยได้เวลาเผาแล้ว ผมก็ว่าว่าอะไรแวบๆที่ซอกนั่นผมก็เลยไปเช็คดู ได้เวลาเผาแล้วอ่าอ่าจุดสุดท้ายเร็วยิ่งนัก เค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  เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตาย มาครับ คลิปก็คลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับคลิปก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าไลค์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยละกันนะครับคลิปก็ขอสักสิบไลค์ละกันนะเพื่อ part ต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็ชนะแล้วนะเค โอ้ ย
You did it, just like I knew you.
นะครับก็เคเดี๋ยวเราไปดู skin กันเลยดีกว่านะครับ ครับก็ เมื่อเราเอาชนะคืนที่สามแล้วเนี่ยนะครับก็อ่าเราก็จะได้ skin ทางด้านของ Animatronic นะครับ Performer นะหรือว่าเป็นแบบยังไงนะหุ่นยนต์นักแสดงเหรอนะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ